สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบ่ายKruchokครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ เปิดประวัติหลวงปู่แสง ญาณวโร หลังละสังขารอย่างสงบท่านผู้ฟังครับ จากกรณีที่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลวงปู่แสง ญาณวโร วัดป่าดงสว่างธรรม ละสังขารอย่างสงบเมื่อเวลา 19:13 น.สิริอายุ 99 ปี 75 พรรษา โดย เพจเฟซบุ๊กพัดยศสมณศักดิ์พระสงฆ์ไทย ได้โพสต์ข้อความระบุว่าน้อมกราบถวายความอาลัย หลวงปู่แสง ญาณวโร วัดป่าดงสว่างธรรม จังหวัดยโสธร มรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เวลา 19:13 น.น้อมส่งองค์หลวงปู่ สู่แดนนิพพาน เช่นเดียวกับเพจเฟซบุ๊กหลวงปู่แสง ญาณวโร ที่ระบุข้อความว่า วันจันทร์ที่ 19 เดือน 6 2566 เวลา 19:13 น.น้อมส่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์สู่แดนนิพพาน ละธาตุวางขันธ์ตามกฎธรรมชาติ 19:13 น.ขอนำประวัติหลวงปู่แสงพระเกจิท่านนี้ มาเผยแผ่เพื่อให้ข้อมูลกับสังคม โดยข้อมูลจากเว็บไซต์ 108 พระเกจิระบุว่า หลวงปู่แสงจันดะโชโต ญาณวโร อายุ100 ปี ศิษย์หลวงปู่มั่น พระอริยเจ้าผู้เปี่ยมล้นด้วยความเมตตาธรรม หลวงปู่แสงจันดะโชโต ญาณวโร วัดป่าดงสว่างธรรม บ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร เดิมชื่อนายแสงดีหอม เกิดเมื่อวันที่ 1 กันยายน ปีพุทธศักราช 2467 อำเภอฟ้าหยาด จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันก็คือ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร อุปสมบทเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2490 ณ วัดศรีจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันสิริอายุปีที่ 97 พรรษา 75 บางคนเล่าว่าจริงๆแล้วท่านอายุ 105 ปี เพราะสมัยนั้นแจ้งเกิดช้า ประวัติการจำพรรษาวิเวกธุดงค์ และก็ไปมาหาสู่กับพระรูปต่างๆ ศึกษาหลักธรรมกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่วัดป่าบ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร ช่วงบั้นปลายของท่านอาจารย์มั่นที่อยู่บ้านหนองผือ หลวงปู่คำดีประภาโสวัดถ้ำผาปู่จังหวัดเลย ปีพุทธศักราช 2494 ถึงปีพุทธศักราช 2496 พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรวัดป่าอุดมสมพร อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร ได้ร่วมสร้างวัดถ้ำขาม ปีพุทธศักราช 2497 หลวงปู่เทศเทศรังสีวัดหินหมากเปง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย 1 พรรษา หลวงปู่บัวสิริปุญโญ วัดราชสงเคราะห์ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี 20 พรรษา พระอาจารย์แบนธนากโรได้ร่วมสร้างกุฏิศาลาที่วัดธรรมเจดีย์ จังหวัดสกลนคร หลวงปู่ดุลอตุโล วัดโบรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่ขาวอานาลโย วัดถ้ำกองเพน อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี ในสมัยนั้น ได้ร่วมธุดงค์ที่ภูวัว หลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย หลวงปู่ศรีมหาวิโรได้วิเวกธุดงค์ที่ภูกา ภูเวียง จังหวัดขอนแก่น หลวงปู่เหรียญวรลาโภ วัดอรัญญบรรพต อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ได้วิเวกธุดงค์ด้วยกันที่วัดดอนหินหมากเป้ง หลวงปู่จันโสม กิตติกาโร วัดป่านาสีดา จังหวัดอุดรธานี ได้วิเวกธุดงค์ด้วยกันที่ อำเภอผือ อำเภอสามพราน และอำเภอน้ำโสม พระอาจารย์จวนกุลเชษโถ พระอาจารย์วันอุตตโม หลวงปู่ล่าเขมปัตโต และพระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโร ได้วิเวกธุดงค์ร่วมกันที่ถ้ำสาลิกา ภูสิงห์ ภูทอง ภูพานคำ และก็ภูทอ หลวงปู่มหาบุญมีสิริทโรวัดป่าวังเลิง จังหวัดมหาสารคาม ได้จำพรรษาด้วยกันปีพุทธศักราช 2532 ถึงปี 2533 ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2534 ถึง 31 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2551 จำพรรษาที่วัดป่าอรัญญวิเวก บ้านไก่คำ จังหวัดอำนาจเจริญ 31 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2551 ถึง 11 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2552 จำพรรษาที่วัดป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เสนาสนะสนป่าโคกค่าย บ้านหนองไฮน้อย ตำบลหนองข่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ 11 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2552 จำพรรษาที่วัดป่านาเกิ้งญาณวโร บ้านนาเกิ้ง อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ 21 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2553 จำพรรษาที่วัดป่ามโนรมสมประสงค์ สำนักสงฆ์ภูทิศสา บ้านห้วยค้อง ตำบลหนองข่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ 3 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2556 สำนักสงฆ์บ้านเวินชัย อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ปัจจุบันหลวงปู่แสงญาณวโร จำพรรษาที่วัดป่าดงสว่างธรรม บ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ก่อนหน้านี้หลายท่านคงคุ้นเคยกับฉายาของท่านก็คือหลวงปู่แสงญาณวโร หลวงปู่ท่านได้เมตตาเล่าให้ลูกหลานลูกศิษย์ฟัง ถึงเหตุการณ์ที่เปลี่ยนฉายาจากญาณวโรเป็นจันดโชโต เมื่อวันที่ 4 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2557 หลวงปู่ท่านได้เล่าให้ฟังว่า สมัยที่ท่านหนุ่มๆ ท่านได้เดินทางไปธุดงค์ที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อที่จะไปปักกรดที่วัดร้างแห่งหนึ่ง ทางที่จะไปนั้นต้องนั่งเรือข้ามห้วยชื่อว่าห้วยหลวง ขณะที่หลวงปู่ท่านกำลังนั่งเรืออยู่นั้น เรือได้เกิดพลิกคว่ำ ทำให้บาตรของหลวงปู่ได้หล่นน้ำ ซึ่งในบาตรนั้นได้มีสูจิบัตรพระอยู่ด้วย ทำให้สูจิบัตรของหลวงปู่ท่านได้ลอยหายไปกับกระแสน้ำ หลังจากนั้นหลวงปู่ก็ได้ไปทำสูจิบัตรพระใหม่ ซึ่งหลวงปู่ท่านมาเห็นภายหลังว่า เจ้าหน้าที่พิมพ์ฉายาให้ท่านผิดเป็นฉายาญาณวโร โดยแท้จริงในหลวงปู่ท่านได้ใช้ฉายาจันดะโชโตมาตั้งแต่ต้น จึงทำให้หลวงปู่ได้ฉายาญาณวโรตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2557 หลวงปู่ท่านได้มอบหมายให้พระครูสุทธิพรหมคุณ สุทธิพงษ์ชนุตตโม เจ้าอาวาสวัดป่าวังเลิง เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม ให้ดำเนินการในการเปลี่ยนฉายาของหลวงปู่กลับมาเหมือนเดิมจากญาณวโรเป็นจันดะโชโต ซึ่งเป็นฉายาที่แท้จริงของหลวงปู่ และหลวงปู่ยังได้กล่าวอีกว่าจันดะโชโตมีความหมายว่าผู้ที่รุ่งเรือง หลวงปู่ท่านเคยจำพรรษาที่วัดป่าวังเลิง จังหวัดมหาสารคาม เมื่อปีพุทธศักราช 2532 ถึงปีพุทธศักราช 2533 ท่านผู้ฟังครับ โอวาทธรรมของหลวงปู่แสงญาณวโร ยังมีโอวาทธรรมคำสอนด้วยการเลือกใช้คำง่ายๆ แต่เป็นคำที่แยบยลครับ ซึ่งเหล่าศิษยานุศิษย์นำมาปฏิบัติต่อๆกัน จนถึงทุกวันนี้ หลวงปู่ว่า ได้เกิดมาอัตภาพนี้ บ่บ้าใบ้เสียจริตผิดมนุษย์ ให้ตั้งใจทำความดี ให้เป็นหน้าเป็นตาของพ่อแม่ สมกับที่ร่างกายนี้พ่อแม่ให้มา ให้คนเขาได้ยกย่องว่าลูกพ่อนั้นแม่นี้ดี เห็นบ่ว่ามันถูกสำใด เกิดมามันถูก อย่าสุอยากพากันมาเกิดหลาย พากันคิดบ่จะตายเมื่อใด มัวหลงโลกอยู่เด้อ ให้รีบสร้างความดีเขาจะได้เป็นที่พึ่ง จนที่สุดบ่ต้องมาเกิดอีก เขาว่าให้เฮา เฮาบ่ไปรับเอา แนวบ่ดีมันก็ตกอยู่นำผู้นั้น เฮาก็ฮู้อุเบกขาอยู่ ว่างเฉยบ่ยินดีนำคำเขาว่า รู้แล้วก็ว่าง บ่หลงไปนำคำคน ไผเฮ็ดแนวใดก็ได้แนวนั้น ความดีความชั่วโตเฮาทำเอง บ่มีไผมาให้ดีให้ชั่วเฮาได้ เฮาสิดีก็ย้อนเฮาทำดี เฮาสิชั่วก็ย้อนเฮาทำชั่ว บ่มีไผมาเฮ็ดดีเฮ็ดชั่วให้เฮาได้ ให้เฮาได้สรรเสริญนินทา มันเป็นธรรมดาประจำโลก อย่าไปหลงนำมัน คันไปหลงนำมัน มันก็เดือดร้อน ไปรับเอาฟืนเอาไฟมาเผาเจ้าของ เป็นเดือดเป็นร้อนขึ้นมา ให้ฮู้จักอุเบกขา ว่างเฉยให้มันก็ร่มเย็นแล้ว โอ้ย เอาชนะกิเลสตัวเอง อย่าไปเอาชนะกิเลสผู้อื่น ชนะกิเลสในใจตนเองได้แล้ว ขึ้นชื่อว่าชนะทุกสิ่งในโลกนี้ กิเลสอยู่ขอบฟ้ามหาสมุทรใดก็ตาม ก็ต้องชนะให้หมด ถ้าเฮาชนะตัวเองเฮาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็ชนะไปนำ มีแต่คนแตกกันสวดสวดพากันมาเกิด ตายหลายโพด คนทุกคนที่มานี่ มีจิตใจกันเมิดทุกคน ทั้งผู้หญิงก็มีใจ ผู้ชายก็มีใจ คนเฒ่าคนแก่ก็มีใจ พระเณรก็มีใจ อันใดก็ว่า ให้ลงอยู่ใจนี่แหละ ลงใจนี่เบิด ดีชั่วก็อยู่ในใจเด้อ สะอาดก็อยู่ในใจนี่ สกปรกก็อยู่ในใจ ถ้าใจมันสกปรก ก็ให้ชำระซักฟอกมันออก ให้มันสะอาดขึ้นมา เอาธรรมะเป็นเครื่องชำระซักฟอก ให้มีศีล ให้มีสมาธิ ให้มันเกิดสติ ให้มันมีปัญญากำกับรักษาใจ ให้มีสติปัญญากำกับรักษาใจไปตลอด เฮ็ดขึ้นทำขึ้น ภายในใจเจ้าของ ใจนี่ละจะพาตาย ใจนี่ละพาเกิดพาตายมาดนแล้ว ท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของหลวงปู่แสง ญาณวโร ซึ่งเป็นหลวงปู่ที่มีคำสอนที่ง่ายๆแต่แยบยล หลวงปู่ท่านได้จำพรรษาวิเวกธุดงค์ทั้งในประเทศไทย ประเทศลาว และก็ประเทศพม่า หลายครั้งครับที่หลวงปู่ได้พบกับครูบาอาจารย์หลายท่าน ปัจจุบันหลวงปู่แสง ญาณวโรนะครับ จำพรรษาที่วัดป่าดงสว่างธรรม บ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ท่านผู้ฟังครับ สำหรับวันนี้ต้องขอน้อมส่งองค์หลวงปู่สู่แดนนิพพาน หลวงปู่แสง ญาณวโร สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ